ครับสวัสดีครับนี่จะมาครับวันนี้ก็จะมา เดินสายปลั๊กนะครับ
พ่อแม่
ไฟบ้าน 220 โวลต์แล้วก็จะมี อุปกรณ์อันนี้ฝา PANASONIC 3 ช่องบล็อกลอย2x4 นะครับ ปลั๊กมีกาวเดียวแต่จะต่อแค่ L กับ N นะครับตอนนี้ ต่อ L กับ N ตอนนี้กาวไม่เดินนะครับ เพราะว่าปลั๊กรุ่นใหม่ไม่ไอสองขาไม่ค่อยมีขายไม่มีขายแล้ว แล้วก็สวิตช์3ทาง ให้สองทางปิดเปิด 1 2
กลับถึงบ้านก็มืด
1 3 แล้วก็0นะครับตัวนี้ แล้วก็กิ๊บตะปูตีปูนตัวสั้น กิ๊บเบอร์1แล้วก็เบอร์2ครึ่งเอามาเผื่อ สาย VF นะครับ จะเป็นไทยยาสกินะครับ ตัวนี้12 เมตรนะ
อย่าไปยุ่งมากๆแรง นอนนะ
โอเค ถอนเดี๋ยวก็เดินสายกัน
โอเคตามสบายครับ
โอเคก็จะเพิ่มสวิตช์ตรงนี้นะครับเป็น สามทางนะครับ จะต่อบล็อกลอยเสร็จตรงนี้ ต่อลงมาตรงนี้ หรือว่าตรงนี้นะครับได้หมด ถ้าตรงนี้ก็จะดูสวยกว่านะครับ
สวยไปเยอะเลยครับ
น่าจะท่านี้มากกว่า แล้วก็เดินอ้อมไปตรงนี้ปุ๊บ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 นะครับหน้างานจริงนะพี่เอก ปุ๊บอาจจะลงตรงนี้เดี๋ยวดูก่อน เพราะตรงนี้ถ้าชิดม่านบนก็จะยาก ก็ลงมาไม้ลงมานี่เอาไว้แถวนี้นะครับ
ไม่ใช่ครับถูกต้องนะครับ
แล้วก็เมนปลั๊กจากตรงนี้นะครับพ่วงจากตรงนี้มาด้วย เป็นเมนนะครับ จะได้เข้าโหลดฝั่งโน้นเอาเมนไฟฝั่งนี้นะครับ โอเคจะขอเดินก่อนนะครับ จะเดินคลิป เบอร์1เบอร์0นะจริงเบอร์0แต่ว่าเป็นปูนเก่าก็ใช้เบอร์1อาจจะรัดง่ายหน่อย ถ้าปูนใหม่ก็เบอร์0ได้ครับ โอเคครับนี่ก็ต่อกิ๊บเบอร์1นะครับ ถ้าปูนใหม่ก็เบอร์0นะครับไล่ทางโน้นละ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บทางโน้นแล้วนะครับแล้วก็ เดินเลาะอ้อมนะโทษนะพี่เอก
ได้เลย
ก็เดินเลาะนี่นะครับ ปึ๊บลงมาข้างล่าง ปึ๊บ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 ตียามเนี่ย มานี่นะครับ นี่นะครับ โอเค ก็เหลือรีดสายนะตอนนี้เมน เอา main line จากนี้นะฮะ มาจ่ายตรงบล็อกลอยตรงนี้สวิตช์ปลั๊กตรงนี้ แล้วก็เปิดเอา main ตัวนี้แล้วก็ไปเข้าโหลดฝั่งโน้นนะครับ สายอีกทีนะครับ
ต่อจากนี้
โทรศัพท์นี่นะพี่เอกอันนี้ก็ดัดโค้งนะครับ90เดี๋ยวให้รัดสายไปโน่นนะครับ ตอนนี้ก็ดัดทางตรงนี้ก่อนก็ดึงรีดสายนะเอาผ้ารีดก็ได้หรือมือรีดก็ได้นะ กดนิดนึงแล้วรีดอย่างนี้นะ ทำให้ดูนะคร่าวๆนะ แล้วก็รัดกิ๊บ นี่ตอนนี้ก็ตอกเอาตัวทางปลายนี้เข้าฝั่งหารางนะครับ ว่าเราจะได้รัดกิ๊บได้ต้องตอกให้ถูกฝั่งด้วยนะ ตอกผิดรัดไม่ได้นะครับ ก็เล็งดูมุมเอา เดี๋ยวรัดคร่าวๆว่าเป็นวิธีนะครับ ก็จะปิดเปิดหลอดนี้แหละพอดีของพี่เขาใช้หลายอย่างนะทั้งรีโมททั้งจะ สองทาง ทั้งเปิดธรรมดา
สุดยอดครับ
สุดยอดเลยห้องนี้
คนเป็นพาร์กินสันเนี่ยลุกขึ้น
ครับโชคดีพี่ก็ไม่สบายก็เลยต้องต่อหลายระบบไว้นะครับ ลำบากมากโอเคครับนี่ก็เดินสายแล้วนะครับนี่ เปิดจากตรงนี้นะครับ สายไม่เกิน12 เมตรนะครับ ใช้ไป11มั้งก็ลงนี่นะครับ โค้งขึ้นรางม่านข้างข้างบน เลาะยาวนะครับ หน้างานจริง ก็หนึ่งหัวค้อนนะครับ ตัวนี้ก็จะใส่ ปลั๊กสวิตช์ใช้ไฟน้อยนะครับ แล้วก็มาตรงนี้ ตัวนี้ก็เดี๋ยวสกัดเข้าตรงนี้อีกทีนะครับ หรือเจาะบล็อกเข้านะครับ เอา main จากตัวนี้นะครับเอาลาย neutral ตรงนี้ มาเรียงตรงปลั๊กแล้วเอาลายจากตรงนี้ไปสวิตช์ two way นะครับ สายก็จะเหลือประมาณนี้แหละ เดี๋ยวตัด ตรงนี้ เดี๋ยวยึดบล็อกอะไรก่อนแล้วค่อยต่ออีกทีครับ ตัวบล็อกลอยยึดตรงนี้ก่อน นะครับ แล้วก็จะใส่สวิตช์ ปลั๊กเป็น PANASONIC นะครับตัวนี้อีกทีเดี๋ยวค่อยดูวิธีต่ออีกทีนะครับ โอเค คร่าวๆนะครับพอเป็นแนวทาง ครับ
บอก
ก็มีอยู่ครับเดี๋ยวก็ เตรียมต่อสายนะครับตอนนี้ สายลิงก์นะครับเนี่ยสายเส้นนี้นะ two way นะตอนนี้ก็ต่อนี่ไป สวิตช์ two way ไปนะครับ1 กับ 1 กับ 3นี่เนาะ น้ำตาล1แล้วก็ ฟ้าหรือน้ำเงินนี่3นะฮะ0ก็เป็นสายหลอด เป็นเส้นนี้นะครับจะเข้าสวิตช์ตัวนี้นะครับ เข้าสายสวิตช์เดิม ส่วนปลั๊กก็เข้าปลั๊ก2เส้นต่างหากนี่ main LN นี่ต่างหากนะครับ เพราะ main ไฟมาจากฝั่งโน้นนะฮะอีกด้านหนึ่ง
ไปครับ
ครับ
แต่ผมถ้าจะอยู่ถ้ายา
อันนี้ต่อ LN แล้วก็ โหลดนะครับ แล้วก็นี่ น้ำตาล1ไปต่อฝั่งหนึ่งก็ต้อง1นะฮะอันนี้3เนาะลิงก์นี่ ชุดนี้นะลิงก์ อันนี้เป็นหลอดไฟ อันนี้ main ปลั๊กนะครับ LN ฝั่งนี้เข้าหลอดนะครับ นี่ต่อคร่าวๆกันเดี๋ยวค่อย จำไฟนะครับ
ถ้าบอย่างผมนี่จะไปผูกยังไงเนี่ย ถ้าได้สิทธิ์นะ รัฐบาลเขียนคิดเลย
อะไรเขามีคนไปแทนได้อยู่พี่
มันไม่ได้ครับมันต้องยืนยันตัวเอง
เหรอ อ๋อต้องยืนยันอย่างเดียว
แล้วยืนยันยังไง
โอเคเดี๋ยวนี้ค่อยต่อนะครับ ถ้าจะต่อก็ต่อปลั๊กได้เลยนะครับปลั๊กต่อได้อยู่เพราะว่าก็เหลือหลอดไฟ โอเคครับตอนนี้ตัวนี้นะครับยึดบล็อกลอยแล้ว ตัวนี้ก็มีพ่วง ตรง L นะครับ L มาที่ L ตัวนี้0นะ0สวิตช์จาก0มา L เป็นลายนะครับ เดี๋ยว main ก็จะเข้านี้ line neutral นะครับแล้วก็ลิงก์นะครับตัวนี้ มาจากทางโน้นนะครับที่เดินมาจากสวิตช์ตัวที่1นะครับ ตัวที่2ตัวนี้ก็จะต่อ เหมือนเดิมนะฮะ1 1ก็สีน้ำตาล สีฟ้าสีน้ำเงินก็3นะครับ เดี๋ยวขอเสียบสายแป๊บหนึ่ง สายตัวนี้นะ1น้ำตาลนะครับ3เบอร์3ก็นั่นนะ3ก็สีฟ้านี่นะสีฟ้าสีน้ำเงิน ลายก็เข้านี่นะครับ N ก็เข้าปลั๊กนะ N ตัวนี้ N หลอดเข้าตรงแล้วนะครับไม่เกี่ยว แล้วก็เหลือต่อเมนปลั๊กตัวนี้นะครับ อันนี้เป็นเมน อีกทีหนึ่ง เสร็จก็ครอบอีกที3ช่องนะครับ โอเค เดี๋ยวค่อยต่อเสร็จค่อยต่อนะครับ ต่อไปไปต่อหลอดไฟกันนะครับ เดี๋ยวต้องถอดสายไฟนะสายสวิตช์นะครับปิดสวิตช์นะ ตัวนี้นะครับถอดโหลดก่อนแล้วก็จ้ำตรงกับตัวนี้นะ สายที่เป็นสวิตช์ปิดนะครับตัวนี้ก็ลอยไว้นะครับไม่ได้ใช้ไปใช้สวิตช์ตัวนี้แทนนะครับ โอเคครับก็จำตัวนี้นะครับแล้วก็พันเทปแล้วก็ประกอบไปแล้วไปต่อไฟตรงโน้นอีกทีนะครับ ตัวนี้เป็นหลอดนะเป็นโหลดนะครับ
ออโล่เท่าไหร่ครับ
ตอนนี้200,000เท่าไหร่เนี่ยนะพี่
เอาตัวหลักนะครับ
ครับโอเคนี่ก็ติดฝาไปนะครับ ครับ
แต่ก็ยังดี
ดีกว่าไม่ได้อะไร
เออใช่
โอเคครับต่อไปก็ถอดตัวนี้ ต่อเมนตรงนี้นะครับ โอเคครับนี่ก็วัดเช็คแรมดูก่อนนะครับ ต้องปิดแฟลชนะ ปิดแฟลชนะครับเนี่ย เช็คแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นลายนะสีเทานะเป็นลาย สีดำเป็น neutral นะตัวนี้ ลาย neutral ตัวนี้ก็ต่อเนี่ย สีดำ นี่ต่อสีเทานี่นะครับ โอเคขอต่อแป๊บหนึ่ง
เดซัน
โอเคก็ขันให้แน่นนะครับ แล้วก็ลองเปิดสวิตช์ก่อน ป๊าบไฟติดแล้วนะครับ แสงสว่างมาแล้ว เปิดไว้ก่อนนะครับประกอบฝั่ง โอเคครับ อันนี้ เปิดตัวนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวจะไปปิดฝั่งโน้นนะครับฝั่งนี้มีปลั๊กแล้ว ปลั๊กมีกาวด้วยนี่ด้วย ก็ลองชาร์จปลั๊กแล้วนะครับ ปิด อ้าวพี่กดรีโมท พี่ปิดรีโมททีครับ นี่ครับเปิดอันนี้อยู่
เออครับ
เมื่อกี้ติดไอ้สวิตช์รีโมทด้วยนะครับเดี๋ยวต้องเปิด ต้อง
ตรงนี้
พี่เปิดปิดตัวนั้นที เปิดหลอดนี้แล้วนะครับให้พี่เขาเปิดนะครับ เดี๋ยวให้มาเปิดนะครับปาบ โอเค
อ่า
ใช้ได้ละ
แล้วปิด
ปิด
แล้วผมกดตรงนี้
อ๋อเปิดรีโมทนี่เปิดได้รีโมทโอเครีโมทก็ติดนะครับ
สักพักนึงจะเป็นอ๋อต้อง แล้วพอดี
ครับยังไงก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับในการเดินสายไฟเดินสวิตช์ เพื่อปิดเปิด2ที่นะครับห้องนอนนะครับ ประตูกับหัวเตียงเนาะจินตนาการประมาณนั้น